ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ตัวตำบลกระบกเตี้ยนะครับอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีที่ดินนส3กครุฑเขียวนะครับ ก็มีจำนวนเนื้อที่อยู่ที่64ไร่1งาน74ตารางวานะครับ3เอกสารนะครับผม3เอกสารสิทธิ์จะมีอยู่3ใบนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่อง ที่ดินตรงนี้นะครับก็จะเรื่องการเกษตรเนี่ยก็คือทำได้หมด ไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันเป็น ข้าวโพด หรือปลูกถั่วปลูกอะไรเนี่ยได้หมดนะครับ สำหรับตรงนี้แล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะครับผมก็คือ ไม่ว่าจะเป็นไม้เบญจพรรณหรือทำสวนตรงเนี้ยทำได้หมดนะครับ สำหรับขอบเขตนะครับผมจะเป็นเส้นตรงนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับขอบเขตก็จะมีเขาจะมีเสาปูนให้นะครับผม นี่นะครับ เสาปูนต้นนี้เลยก็จะมี เขาจะฝังเสาปูนไป ไปอีกต้นนึงก็ จะเป็นแนวนี้ไปตลอดเลยนะครับผมจนถึงต้นตาลตรงนู้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับรูปลักษณะที่ดินตรงนี้นะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าคางหมูนิดๆนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับลักษณะที่ดินของเราเนี่ยจากตรงข้างบนเนี่ยก็คือจะสูงกว่าระดับ คือจากข้างบนเนี่ย ก็จะไล่ระดับลงมานะครับไล่ระดับลงมาจากที่ สูงลงมาที่ต่ำแบบนี้นะครับส่วนทางด้านหน้าถนนของเราเนี่ยก็จะต่ำกว่าทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับสำหรับตรงนี้แล้วเรื่องระบบน้ำดีหมดนะครับ ภายในแปลงนะครับก็จะมีสระน้ำให้หนึ่งลูกนะครับก็จะอยู่ตรงกลางๆสระที่มีต้นไม้เยอะๆในภาพมุมสูงนะครับผม ส่วนหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะมีไฟฟ้า ทั้งแรงต่ำแรงสูง มาหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ ประปาก็ได้ผ่านหน้าแปลงมาแล้วนะครับผมก็คือเขาก็ได้ต่อมาบ้านหลังนี้นะครับ ในฝั่งตรงข้ามของเราก็มีบ้านอยู่นะครับผม สำหรับตรงนี้แล้วสามารถตั้งบ้านอยู่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าก็มีเพื่อนบ้านนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับก็มีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดู ตรงทางเข้าอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับภายในแปลงนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะมีบ้านพักซึ่ง ก็ทรุดโทรมนิดหน่อยนะครับต้องบูรณาการเอานะครับสำหรับที่พัก หลังนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับ ที่ดินตรงนี้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนได้เลยนะครับว่า ยังไม่สามารถขึ้นเป็นนส4จหรือเป็นโฉนดได้นะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับว่า จะขึ้นได้เมื่อไหร่ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เขาเสนอขายเพียง ไร่ละนะครับท่านผู้ชม 85,000 บาทนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่มองหาที่ดินนะครับ ไว้ทำสวนทำเกษตรนะครับตรงนี้ทำได้นะครับผม ซึ่งผมก็เคยเห็นเขา ยกล่องทำปลูกมะพร้าวน้ำหอมมาแล้วนะครับสำหรับที่ดินแบบนี้นะครับสวยงามครับได้ผลผลิตแล้วด้วยนะครับผม สามารถปรับเปลี่ยนทำได้ทุกอย่างนะครับสำหรับตรงนี้ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านใดก็ จะมาดูพื้นที่จริงก็สามารถนัดได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีทิ้งท้ายด้วยภาพมุมสูง นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่จะมาดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถนัดได้ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วผมก็มีภาพมุมสูง ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ